บางทีสิ่งที่เราตัดสินใจอาจไม่ใช่เพราะมันคุ้มที่สุด แต่มันคือสิ่งที่เราทำแล้วหลับตาลงอย่างสบายใจได้ทุกคืน แล้วคุณล่ะกำลังใช้ชีวิตแบบยึดเหตุผล หรือสมเหตุสมผล โลกในกระดาษ versus โลกจริง ในโลกตำราบอกว่าเราควรตัดสินใจแบบคำนวณแม่นเป๊ะ แต่ในโลกจริง คนเราตัดสินใจด้วยหัวใจความกลัวและประสบการณ์ชีวิต มนุษย์ไม่ใช่หุ่นยนต์ เราไม่ใช่เครื่องจักรที่คำนวณได้ถูกต้องเสมอ เพราะการเงินที่ดีต้องอยู่รอดในความผันผวนให้ได้ ยึดเหตุผลเกินไปอาจเสียสุขภาพจิต การลงทุนที่เหมาะสมกับจิตใจเรา ดีกว่าการไล่หาผลตอบแทนสูงสุดแบบไม่หลับไม่นอน สมเหตุสมผล คือสิ่งที่คุณทำได้จริง แผนการเงินที่ดีที่สุด คือแผนที่คุณยึดมั่นและลงมือทำได้ต่อเนื่อง เงินสดเผื่อฉุกเฉิน แม้ไม่โต แต่ช่วยให้ใจนิ่ง การมีเงินสดสำรองอาจไม่ใช่เรื่องคุ้มค่า แต่มันคือความสบายใจที่ประเมินค่าไม่ได้ ไม่ต้องเป๊ะ ขอแค่พอใจ คำบรรยาย ไม่ต้องพอร์ต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ดีที่สุด ขอแค่เป็นพอร์ตที่คุณนอนหลับสบายพอ ชีวิตคือความสมดุล ไม่ใช่กราฟเส้นตรง การเงินไม่ใช่แค่คำนวณ แต่มันคือการอยู่ให้รอดในโลกที่เปลี่ยนทุกวัน ชีวิตไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แค่สมเหตุสมผลก็พอ ถ้าทำแล้วมีความสุข และทำต่อได้ยาวๆนั่นแหละ คือแผนการเงินที่ดีที่สุดสำหรับคุณ ชีวิตไม่จำเป็นต้องเป๊ะตามสูตรใคร แค่คุณเลือกเส้นทางที่ทำให้อยู่ได้ อยู่ดีและอยู่ได้นาน นั่นแหละ สมเหตุสมผลที่สุดแล้ว บทที่ สิบเอ็ด สมเหตุสมผลมากกว่ายึดเหตุผล Reasonable มากกว่า Rational